ค่ะพี่น้องวันนี้พ่อยายกับหลานเนาะพี่น้องเนาะ หลานพายายเด้อพี่น้องมื้อนี้กินมาม่าเกาหลีเด้อพี่น้อง จักสิเป็นจังไดเด้อพี่น้องมามากินน้ำยายกับหลาน เนี่ย ยายเคยสวยยายกัน เอ้ย เป็นไงลูก เด็กน้อยชวนยายเด้อบ่แม่นยายชวนเด็กน้อยเด้อพี่น้องมื้อนี้เด้อ กินไหมน้องก้าว เทศแล้ว นี่ลูก ครับนะ น้องพันน้องจริง น้องก้าวอย่ามาลูก กินอะไรก็มือหยิบบ่ดอก น้องก้าวก็ถึงบอก บ่ธรรมดาเนาะ มาเลยพี่น้องมากินมาม่าน้ำยายกับหลาน กระทั่งกระทำนี่เนาะพี่น้องเนาะคลิปที่มาจังพ่อกันกับยายหลานมายายกับหลานขอตัวกันนะพี่น้องสวัสดีค่ะ
หิงคือบ่เว้า ปากโปเบิด
<laughs>